นี่ <coughs> วัดเขาจอมทอง โอ้ ขึ้นมานี่มันสูง บันไดแต่ละขั้นย่างสามก้าวจะฮอดขั้นที่หนึ่ง <coughs> มันเป็นเขาเป็นภู อันนี้รูปเหมือน มันเป็นผัก นี่ลงจากขั้นนี้ บันไดขั้นหนึ่ง 3 เมตร ปาด บันไดขั้นละ 2 เมตร 3 เมตร อันนี้รูป เอ๊ะ อันนี้สิหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่น อันนี้รูปพระไดนอนี่ มานี่ พระนี่ นี่ศาลา ศาลาหลังนี้สองชั้น มันนี่ลานเฮ็ดกุฏิ โอ้ นี่ศาลา เอ๊ะ หลวงพ่อนายแต่ก่อนนี่มาเฮ็ดอยู่หลังใดวะ นี่โรงครัว ภูเขา นี่บันได อันนี้ศาลา ศาลาหลังใหม่ สองชั้น นี่ลานจอดรถ ขึ้นเขามาสูงตัวนี่ ลานจอดรถ อันโรงครัว อันนี้โรงทาน โอ้ โรงทานนี่เฮ็ดดี เห็นเกาะเทิงเขา นี่ศาลาหลังนี้ เหลียวเบิ่งศาลาสองชั้น เหลียวเบิ่งนี่คือศาลาชั้นเดียวเตี้ยๆ เขาเทียบกันไปทางใน มันเป็นชั้น อันถนนทางขึ้นเขามา มีด้านตะวันออก ศาลา นี่ ข้างหน้านี่มันจะไปนี่เป็นงัว ทางงัวผ่าน ทางนี้ห้องน้ำ ศาลา มันขึ้นเขา 2 นาทีแล้ว โอ้ย มันขึ้นไป ต้องไปขึ้นไปท้ายทางเขา พู้นบนเขา ขึ้นเขาไปอีก เน็ตนี่พอใช้ได้กี่ตัวนี่ โอ้ มันอยู่ในหุบ ถ่ายบ่ได้ มันกว้าง ได้ 2 นาที 27 วิ